จุดโทษ
เอายังไงต้องขอต้อนรับผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งตลาดน้อยครับอยู่ในชุดสีดำครับวันนี้มาเจอกับถือว่ารองจ่าฝูงครับนครชัยพลาสติกครับที่แข่งน้อยกว่าคณะตลาดน้อยหนึ่งแมตช์ครับ ก็เรียกว่าแม่เกมนี้สนุกแน่นอนครับ ทั้งสองทีมก็รู้ครับแม่เกมนี้สำคัญครับ ตัวผู้เล่นนี่ก็ถือว่าจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามครับทั้งตลาดน้อยแล้วก็นครชัยพลาสติกครับ เกมนี้ถ้าใครพลาดไปเนี่ยโอ้โห โอกาสกลับมานี่ถือว่ามีน้อยทันทีครับเพราะว่ามันก็ เหลือเกมการแข่งขันไม่มากแล้วครับ อ่าแล้วเกมครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วครับ เป็นนครชัยพลาสติกครับอยู่ในชุดสีน้ำเงินครับหรือชุดสีฟ้าครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ นี่ครับตลาดน้อยลงมาเน้นเกมรับแล้ว counter attack ชัดเจนครับ ตัวหลักๆยังอยู่กันครบทั้งสองทีมครับ บาสแทงมาที่ว่างจังหวะนี้ เก็บไม่อยู่ครับข้างหน้า สำหรับทางด้านตลาดน้อยตัวหลักๆก็ยังอยู่กันครบครับ อ่าเราจับกลับมาได้จังหวะนี้จ่ายบอลเบาเกินไปแล้วจะให้มอนแล้วลูกนี้ฝาแล้วขอโทษเพื่อนด้วยครับจังหวะแบบนี้ครับ เล่นที่บอลยังไงจังหวะเข้าหนักไปบ้านนี่ขอรู้จักขอโทษกันครับ นักเตะ นักกีฬายังไงในสนามเนี่ยรู้กฎกติกาอยู่แล้วครับก็ถือว่า มีน้ำจิตน้ำใจกันครับในสนามครับเล่นฟุตบอลจะได้สนุกครับ อ่าทางด้านซ้ายครับ โอ้โหขึ้นหน้าเร็วไม่ได้ต้องย้อนกลับมานัด โต้งย้อนกลับมานัดอีกครั้งหนึ่งอ่าแล้ว บอล ข้ามออกมาทางขวาป๊อก แหมดูครับข้างหน้านี่แน่นไปหมดครับวันนี้เกม pressing เนี่ยทั้งคู่นี่นำมาใช้แน่นอนครับ การออกบอลนี้ถ้าไม่ชัวร์จริงๆโอ้โหวันนี้ ถือว่าต้องบอกว่าใครพลาดน้อยกว่ากันครับเกมแบบนี้ครับโอ้โหเตะทิ้งออกมาลูกนี้ บางอยู่แล้วมาไปเข้าด้านหลังก็ฝาไปแล้วครับ ยิงไกลลูกนี้ไม่ผ่านครับ ยังเป็นบอลของทางด้าน นครชัยพลาสติกครับ บอลสั้นๆครับ โอ้โหดูแม่ขึ้นหน้าเร็วไม่ได้ครับเบิร์ด ฟ้านี่วันนี้ถอยลงต่ำลงมาเป็นตัวเชื่อมบอลเลยครับ ปกตินี่เล่นค่อนข้างจะสูงครับวันนี้แม่เล่นต่ำไปหน่อยครับ พยายามลงมาเชื่อมเกมในจากหลังขึ้นไปข้างหน้าครับ เอามาดูกันต่อครับเกมโอ้โหถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำฤดูกาลนี้เลยครับนี่ลงแข่งพร้อมๆกับทางด้านลิเวอร์พูลกับเชลซีเลยครับแล้วดักขึ้นมาสวยบอลทางขวาก็ต่อน้อยแล้วแม่จังหวะนี้หลุดไปได้ครับ โดนเข้ามาจากด้านหลังครับโอ้ตลาดน้อยจะหลุดออกมาทางขวาอยู่แล้วมาสักครู่ครับ โดนสะกิดนิดนึงนะจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ นี่ครับเราเรียกมาเตือนเลยครับ ผู้เล่นของนครชัยพลาสติกจังหวะเมื่อสักครู่น่าจะเป็นทางด้านบาสครับจังหวะที่เจ้าตัวเสียบอลแล้วพยายามจะตามไปแย่งเอาคืนมานี่ ไปสะกิดเอาผู้เล่นของทางด้านตลาดน้อยครับล้มลงไปแล้วผู้ตัดสินก็ให้เป็นฟรีคิกกับตลาดน้อยทางด้านขวาครับ อ่าแล้วฟรีคิกทางขวาวิ่งมายิงลูกนี้ฉลับแล้วจับ ยิงโอ้โหไม่ได้ครับนัด โอ้ตอนแรกทะลักมาถึงทางด้านโต้งครับเสาสองแต่ว่ายิงไม่ได้ครับไม่มีจังหวะแล้วไหลคืนมานี่เป็นทางด้านนัดครับยิงไม่ตรงกรอบครับลูกนี้โอ้โห ใกล้เคียงกับประตูขึ้นมาเรื่อยๆแล้วทางด้านตลาดน้อยครับจังหวะฟรีคิกเมื่อสักครู่ครับ โอ้เกือบจะได้ประตูขึ้นนำไปก่อนครับเกมแบบนี้ใครได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนี่โอ้โหเรียกว่า ได้เปรียบเยอะครับรูปเกมที่มันค่อนข้างจะกดดันแบบนี้ครับบิ๊กแมตช์ครับ บาส แต่แล้วตัวแม่เลี้ยงอยู่ริมเส้นไปได้แม่แต่จ่ายบอลลูกนี้ก็เล่นไม่ได้ครับข้างหน้า โตแม่จับบอลแรกไม่ดีครับบอลแทงทางขวามาครับ โอ้เปิดชันแลบลูกนี้ผู้สาตูเอ้าแล้วโอ้โหแม่จังหวะสุดท้าย เกือบรับไม่ติดครับผู้สาตูของทางด้านตลาดน้อยครับ พักโอกมาได้แล้วเอาจังหวะนี้หลุดเดียวเดียวยิงแล้วโอ้โหเหลือเชื่อมากผู้สาตูซุปเปอร์เซฟแล้วแม่ลุกขึ้นมานี่โอ้นี่ครับสะใจเลยครับทางด้าน นครชัยพลาสติกเหลือเชื่อเมื่อสักครู่เกือบจะเสียประตูขึ้นนำครับจังหวะหลุดเดียวๆแล้วโอ้นี่ซุปเปอร์เซฟจากครั้งแรกของเกมครับ แล้วจังหวะนี้ฟาวครับแน่นอนครับโอ้โหจังหวะถึงช้ากว่าทางด้านตลาดน้อยครับนครชัยพลาสติกอ่าจะได้ลองลุ้นฟรีคิกอีกทีทางด้านซ้ายครับโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี้กองหลังตัวสุดท้ายเนี่ยเข้าบอลพลาดครับทางด้านนครชัยพลาสติกครับ โอ้โหหลุดขึ้นมานี่ ไม่ได้ครับเหลือเชื่อครับโอ้ตลาดน้อยไม่เด็ดขาดครับจังหวะแบบนี้ โอ้ถ้าได้ประตูขึ้นนำจังหวะเมื่อสักครู่นี้ได้เปรียบเยอะทันทีครับ โอ้โหดูว่าเป็นไปได้แล้วเนี่ยเกมมันอาจจะตึงเครียดครับจังหวะยิงอาจจะไม่เด็ดขาดเหมือนปกติครับ บางทีความกดดันนี่มันเทมาครับ อ่าแล้วมาดูไปคลิกจังหวะนี้อีกครั้งครับเท้าขวาของนัดอ่าเป็นเท้าขวาของบอลครับปั่นโค้งมาโอ้โหแล้วปัดทิ้งลูกนี้มาผู้รักษาประตู super save อีกครั้งครับ โอ้นี่โดนกดดันนี่ต่อเนื่องเลยครับนครชัยพลาสติกครับ ปุ่มไกลมาลูกนี้โป่งจากทางครับป๊อกโอ้โห กองหลังนะเบิร์ดนี่ดูเหมือนจะยังประกบตัวไม่ค่อยดีครับจังหวะสองสามจังหวะเมื่อสักครู่ครับ มีข้อผิดพลาดได้เห็นเหมือนกันครับนครชัยพลาสติกครับ ให้ตามช่องออกมาทางด้านหน้าครับ บางอยู่ลูกนี้ดูครับ เจอลุมสองคนแล้วเป็นนครชัยพลาสติกได้ทุ่มทางขวา ทุ่มย้อนกลับมามอน เพราะย้อนกลับไปเบิร์ด มาดูครับขึ้นเร็วไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนแกนแก้มาทางขวามอนบาสลงมาล้วงต่ำเลยครับ ชิปมาสวยได้จับบอลแรกไม่ดีครับแม่ คนนี้ศูนย์หน้ายังเก็บบอลไม่ได้ครับแม่เป็นปัญหาของทางด้านนครชัยพลาสติกเลยครับโอ้เราให้มาทางซ้ายลูกนี้แรงเกินไปครับ นี่ข้างหน้าของนครชัยพลาสติกเนี่ยถ้าเก็บบอลเล่นไม่ได้เนี่ยเพื่อนที่เติมมาจากแถวสองยังเล่นลำบากครับ ต้องพยายามเก็บให้ได้ครับ บอลของนครชัยพลาสติกนี่เป็นบอลเล่นตามช่องตามจังหวะของตัวเองครับ แต่ว่าวันนี้ดูเหมือนจะโดนเกม pressing เกมคุมโซนของทางด้านตลาดน้อยเล่นงานอยู่ตอนนี้ ให้ทะลุช่องขึ้นมาจังหวะสุดท้ายโอ้โหง่ายเกินไปครับแม่ลูกแบบนี้ จังหวะวิ่งตามบอลกันมาแล้วโดนดันนิดนึงเสียจังหวะไปด้วยครับทางด้านนครชัยพลาสติกครับ พยายามจะทิ้งบอลไปที่ว่างครับให้เพื่อนตามไปเก็บอยู่ครับ บอล ให้ทะลุมาจังหวะนี้สกัดทิ้งออกมาก็โอ้ จังหวะผู้ตัดสินเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ว่าอะไรครับ น่าจะเป็นบอลทุ่มครับของตลาดน้อยครับ ทุ่มยัดเข้ามาตรงกลางครับบอล เบิร์นให้ฮูลูกนี้ไม่ดีครับเบิร์นโหม่งทิ้งออกมาสวยครับตรงกลางแม่จังหวะนี้พีโอ้จะม้วนหลบไม่ได้เจอลุมสอง อ่าเดี๋ยวดูเพื่อนหน่อยครับดูเพื่อนหน่อยครับผู้ตัดสินเรียกมาเลยครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี่ เป็นในนั่นป๊อกครับกองหลังแล้วก็ บาสครับนี่ครับใครไม่เกี่ยวออกมาข้างนอกเลยครับ จังหวะแบบนี้ยังไงขอโทษกันครับนะ นี่ หลอกบอลครับแล้วก็จะเตะคืนกลับมาให้ครับสำหรับตลาดน้อยครับ จังหวะแบบนี้ยังไงต้องใจเย็นๆกันหน่อยครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันในเกมเนี่ยมีอยู่แล้วครับกีฬาฟุตบอลนี่ ถือว่าเป็นกีฬากีฬาหนึ่งที่ไม่มีเน็ตครับเพราะฉะนั้นการโดนเนื้อโดนตัวกันเกิดขึ้นได้ครับบางครั้งยังไงก็ ให้อภัยกันด้วยครับ บางทีฟาวไปแล้วเพื่อนขอโทษก็รู้จักให้อภัยกันครับทั้งสองทีม เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับทางด้านนครชัยพลาสติกครับเล่นสั้นๆทันทีครับ วันนี้แบ็คด้านซ้ายนี่ยังไม่ได้เติมเกมบุกสวยๆแล้วบอลจังหวะนี้เสียบอล เก็บกลับมาได้แล้วทิ้งยาวมาจะให้ขึ้นข้างหน้าไม่ได้ครับ วันนี้การให้บอลทะลุช่องมาเนี่ยยังถือว่าทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ
บอลบอลเล่นดีบอล
นะบอลจับยาวลูกนี้ดักกลับมาได้ครับ บอล โยกแล้วจะไปต่อจังหวะสุดท้ายเจอลุมสองครับปาบอลกันจังหวะนี้โอ้แล้วยกเท้าสูงครับ ดูเพื่อนก่อนครับ ดูเพื่อนเลยครับ ยกเท้าสูงเกินไปครับเมื่อสักครู่ดูเพื่อนก่อนครับเอาน้ำให้เพื่อนได้ครับข้างสนามครับนครชัยพลาสติกครับ ดูเพื่อนเลยครับดูเพื่อนก่อนครับความปลอดภัยของตัวผู้เล่นในสนามต้องมาก่อนครับ น่าจังหวะกระทบกระทั่งอันนี้ต้องใจเย็นๆครับตลาดน้อยแล้วก็นครชัยพลาสติกครับทั้งสองทีมครับ จังหวะยั้งกันได้นี่ก็ยั้งกันนิดหนึ่งครับจังหวะกระทบกระทั่งกันจากหนักก็จะกลายเป็นเบาครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี่เป็นผู้เล่นของคณะตลาดน้อยครับป๊อกครับเซนเตอร์ฮาร์ฟโดนใบเหลืองไปหนึ่งใบแล้วคาดโทษไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เรียกว่าจะทำอะไรต่อจากนี้นี่โอ้โหกดดันทีเดียวครับแล้วมาดูว่าฟรีคิกของนครชัยพลาสติกครับม่อนครับปีนมาจริงลูกนี้กำแพงเต็มๆครับจังหวะสอง อาโต้งดักขึ้นมาได้ตลาดน้อยตัดหลังมาทางซ้ายจังหวะสุดท้ายผู้ตัดตัวโอ้โหนี่ครับยัง super save ไม่อ่านเกมแล้วออกมาตัดบอลได้สวยแล้วจังหวะนี้ถ้าไม่ออกมานี่โอกาสได้จบมีครับทางด้านตลาดน้อยครับเราเล่นสั้นทันทีครับทางด้านซ้ายโต้งใครจับอยู่โอ้โห ตานหมดครับ เราจะสวนกลับครับอาหลุดขึ้นมาทางซ้ายครับ เราเปิดหักข้อมาไม่ผ่านครับโอ้โหตลาดน้อยยังไปแง่มาได้ครับแถวสองยังเป็นนครชัยพลาสติกครับบาสจะแตะหลบจังหวะนี้ มาครับจะได้จากด้านหลังครับโอ้โหผู้ตัดสินยังไงครับ บาสนี่ต้องระวังครับว่า โดนเตือนเหมือนจะสองสามครั้งแล้วครับต้องระวังเลยครับนี่ครับเหมือนจะ โดนครับมาใบเหลืองครับโอ้บาสนี่ต้องใจเย็นๆครับ เป็นผู้เล่นที่ทักษะดีครับแต่อายุยังน้อยครับบางทีเรื่องประสบการณ์ครับ ต้องใจเย็นๆนิดนึงครับจังหวะบอลมันห้าสิบห้าสิบหรือมันเข้าไปถึงนี่ต้องพยายามปล่อยบ้างครับ ว่า โดนใบเหลืองทีมระบายนะพี่ เรียกว่า playmaker ตัวเก่งของนครชัยพลาสติกครับ โดนใบเหลืองไปครับบาสครับ ข้างหน้านี่ยังเป็นปัญหาอยู่ครับสำหรับนครชัยพลาสติกตอนนี้เก็บบอลไม่ได้ครับ ตลาดน้อยพยายามจะใช้เกม counter attack ครับวันนี้มาเล่นงานกองหลังของนครชัยพลาสติกเอาละม่อนจังหวะนี้พลิกมาสวยครับเข้าซ้ายลงยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหนี่ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของทางด้านแผงมิดฟิลด์ของนครชัยพลาสติกครับการยิงบอลจากแถวสองครับ วันนี้โอ้โหแล้วดักสวยตรงนี้ โอ้โหเหมือนไปใจร้อนครับแม่ นี่ถ้าตามสไตล์ตามจังหวะของตัวเองอ่ะนครชัยพลาสติกจะโอ้โหเน้นการผ่านบอลมากกว่านี้วันนี้ดูเหมือนจะเก่งๆครับการมาเจอผู้เล่นของทางด้านตลาดน้อยครับ เรียกว่าการให้บอลการอ่านเกมนี่ดูเหมือนจะยังติดติดขัดขัดอยู่ครับแล้วดูว่าผู้ สุดเส้นแล้วลูกนี้ไปเข้าด้านหลังครับเบิร์ด อ่าฝาไปเรียบร้อยครับ จังหวะคู่ในตัวรูปร่างใหญ่กว่าแล้วบังมิดเลยครับริมเส้นเมื่อสักครู่นี่ เสียฟาวไปแล้วเป็นฟรีคิกของทางด้านตลาดน้อยครับทางด้านซ้ายครับปุ่มแบบนี้เนี่ยโอ้โห อาจจะน้อยไปนิดหนึ่งครับแต่ว่าไม่แน่ครับมีลูกสู่ดีๆนี่อาจจะเป็นประตูได้เหมือนกันครับ คู่กับบอลครับไหลมาบอลยิงลูกนี้โอ้โห เหมือนไหลผิดจังหวะไปหน่อยครับบอลก็เลยยิงมาเรียกว่าโดนแป๊กๆนิดหนึ่งแล้วแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยไปฉลับผู้เล่นของทางด้านนครชัยพลาสติกออกหลังครับได้เป็น corner kick ทางซ้ายครับ จะได้เปิดเข้ามาครับ แล้วตกโหผู้รักษาประตู super save กระตกกลับมาก่อนหรือเกินไปครับพยายามจะหนุนกลับเข้าไปในกรอบเขตโทษอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นแค่ตั้งเตะจากปากประตูเข้ามาเท่านั้นครับสำหรับนครชัยพลาสติกโอ้โหเรียกว่าเกมเนี่ยผ่านมาสิบสี่นาทีเศษครับ ยังคงเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแต่ลูกเกมนี้ต้องบอกว่า ตึงเครียดทีเดียวครับทางด้านตลาดน้อยแล้วก็นครชัยพลาสติกครับ บาสโอ้โหดูครับแม่จังหวะนี้ พยายามจะฝืนอยู่แล้ว จังหวะสุดท้าย ผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวทางด้านตลาดน้อยอาร์บอล จะลงมาต้องมีหนึ่งคนที่จะต้องออกไปครับโอ้โหหวยมาออกที่หู้ครับ ศูนย์หน้าออกครับกัปตันทีม แล้วเป็นบอลครับลงมาสวมปลอกแขนแทนเลยครับ บอลนี่ตามตำแหน่งเล่นเป็นมิดฟิลด์ครับเดี๋ยวต้องดูครับลงมาจะเล่นตรงไหนครับ เกมที่แล้วเนี่ยทำประตูได้ด้วยครับ เกมที่แล้วของตลาดน้อยเนี่ยเจอกับทางด้านบางลำเจียกแล้วต้องบอกว่าเป็นบอลเนี่ย ทำประตูสำคัญในช่วงท้ายเกมแล้วผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับก็เบียดเอาชนะทางด้านบางลำเจียกมาได้สองประตูต่อหนึ่งครับทำให้เส้นทางการลุ้นแชมป์ของพวกเขายังเดินต่อไปครับเกมนี้มาเจอกับรองจ่าฝูงจากนครชัยพลาสติกสกอร์ที่ออกมายังเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ อ่าเกมตึงเครียดก็จริงนะแต่ว่านักเตะทั้งสองทีมก็เรียกว่าเล่นกันอยู่ในกฎกติกาเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆครับแล้วบาสยิงชันแหลบลูกนี้ อ่า บอลสุดท้ายนี่ไปชันแหลบแล้วออกหลังครับกลายเป็นคอร์เนอร์คิกให้กับนครชัยพลาสติกทางด้านขวาครับ อ่าแล้วลูกเกมเข้าถึงช่วงห้านาทีสุดท้ายครับสกอร์ที่ออกมายังเสมอกันอยู่ครับเกมบิ๊กแมตช์ประจำฤดูกาลนี้เลยครับอ่าแล้วจะสวนกับสามต่อสามต่อนี้บอลไปทางซ้ายแล้วโอ้โห ลูกนี้ฟาวล์ไปเข้าด้านหลังครับบอลแตะเข้าทางแล้วนี่ไปสะกิดด้านหลังฟาวล์ครับ โอ้โหจังหวะนี้บอลน่ะถ้าเกิดเลือกที่จะตกเข้าในหรือมองเพื่อนทางด้านขวานี่ไม่แน่ครับ แม่เจ้าตัวนี่กะจะหลบไปสุดเส้นแล้วตกกลับมาครับโอ้จังหวะนี้บาสนี่อ่านออกเลยครับจังหวะสุดท้ายนี่วิ่งไปบังทางแล้วโดนทำฟาวล์ครับแม่ ข้ามฟาวมาขึ้นทางซ้ายครับ เปิดก็ยังติดนิดนึงออกข้างไปยังได้เป็นลูกทุ่มครับนครชัยพลาสติก ระเบิดย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับโอ้โหบาต้องแก้แล้วแก้ไม่ดีครับจังหวะนี้ไหลมาจังหวะสุดท้ายพลิกมาได้แล้ว โอ้โหฟ้าอามาไปโดนเข้าจากด้านหลังแล้วจังหวะนี้ โอ้หน้าก่อเขตโทษดูระยะอันตรายสุดๆครับโอ้นี่อาจจะเป็นไฮไลท์ช่วงท้ายเกมก็เป็นได้ครับสำหรับตลาดน้อยครับ จังหวะจ่ายยัดมาตรงกลางแล้วเพื่อนพลิกลูกนี้โดนสะกิดจากด้านหลังผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษครับ โอ้นี่แทบจะกลางประตูเลยครับถ้ายิงดีๆมีโอกาสครับ ปกติถ้าเกิดเป็นขาประจำก็น่าจะเป็นทางด้านบอลครับอาครับอยู่ที่บอลนี่เป็นบอลครับ ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับเกมที่เราทำประตูสุดสวยให้กับทางด้านตลาดน้อยเบียดเอาชนะบางลำเจียกมาครับอยู่ที่บอลตอนนี้ครับ วิ่งมาไหลแล้วโอ้โหเอายิงชันลับไม่ได้ครับโอ้โหไปเล่นลูกสูตรแล้วมีผู้เล่นบาดเจ็บโอ้โหเดี๋ยวผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมครับขอน้ำหน่อยครับที่ข้างสนามครับ ใครลงไปนอนครับอ่าเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับจังหวะว่าตะกูน่าจะโดนยิงจังหวะอัดเข้าไปครับ โอ้โหแล้วไม่รู้ว่าโดนส่วนอ่อนแล้วแหมสุกหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับ
สำคัญเลย
เอาน้ำให้เพื่อนได้ข้างสนามครับนครชัยพลาสติกครับ ทางด้านนครชัยพลาสติกนี่ต้องระวังเลยครับเจอเกม counter attack นี่ ผู้เล่นในแนวรุกของตลาดน้อยนี่มีความเร็วสูงทุกคนครับทั้งโต้งทั้งบอลครับ เพราะฉะนั้นการขึ้นไปเยอะๆนี่บางทีลงกันไม่ทันนี่เป็นปัญหาเหมือนกันครับ เกมนี้ถ้าใครสามารถเก็บสามคะแนนไปได้ครับโอ้โอกาสเป็นแชมป์สูงมากครับ ถ้าเกิดเกมที่เหลืออยู่ไม่พลาดครับ ไหวหรือเปล่าครับถ้าไม่ไหวตัวสำรองข้างสนามเหมือนจะยังมีแต่ว่า เจ็ดผู้เล่นตัวจริงนี่พวกเขาก็น่าจะยึดเป็นชุดใหญ่ครับไม่อยากจะเปลี่ยนใครแม้แต่คนเดียวครับทางด้านนครชัยพลาสติกครับ ครับมาดูกันต่อสำหรับ เวลาที่เหลืออยู่ครับในครึ่งเวลาแรกเหลือไม่มากแล้วครับ จังหวะเมื่อสักครู่ที่ลงไปเจ็บน่าจะเป็นทางด้านบาสครับก็ลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ครับ เบอร์ทิ้งมาลูกนี้ไม่ดีแล้วตอนนี้เหมือนจะขยับทางด้านบาสเนี่ยขึ้นมายืนเป็นศูนย์หน้าแล้วครับก็มีการแก้เกมเล็กน้อยครับสำหรับนครชัยพลาสติกครับ บอลหม่งทิ้งออกมาได้อ่าเราเป็นบอลตอนนี้มีบอลสองคนเลยครับสำหรับตลาดน้อยครับ บอลผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสามครับ โอ้โหแล้วนัดยิงลูกนี้แปลกนิดนึงยังได้อยู่กระโดดทิ้งขึ้นมาอาราบาส อ่าบอลไปโดนแขนครับจังหวะนี้โอ้โหเจ้าตัวหงุดหงิดเลยครับ จับบอลแล้วเหมือนแม่บอลมันกระดอนมาโดนแขนตัวเองพอดีครับจังหวะนี้ก็ฝาไว้ครับเป็นแฮนด์บอล อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับในแดนตัวเองเล่นเร็วทันทีครับ เมื่อกี้เอาไปพักหนึ่งแล้วเนี่ยครับ เอาเหรอครับ เดี๋ยวตามให้ครับเดี๋ยวตามให้ครับ ตัดเข้ามาทางด้านขวานครชัยพลาสติกดูครับแล้วเปลี่ยนการเร็วลูกนี้ไม่ผ่านครับยังมงทิ้งกันไปได้แล้วจังหวะท้ายปล่อยออกข้างเอาไปลูกทุ่มแล้วตอนนี้เวลาจริงหมดแล้วอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับนครชัยพลาสติกกับตลาดน้อยครับบิ๊กแมตช์ประจำฤดูกาลนี้ครับ ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเรียกว่าถ้าจบด้วยสกอร์นี้นี่โอ้โห โอกาสของทั้งคู่นี่ก็อาจจะต้องไปวัดกันที่ลูกได้เสียแต่ ผมมีความเชื่อว่า สกอร์เนี่ยเดี๋ยวมีแน่ครับแต่เร็วหรือช้าแค่นั้นเองครับคู่นี้ครับ อยู่ที่ใครจะพลาดน้อยกว่ากันครับเกมแบบนี้ครับโอ้กดดันทีเดียวครับ เปลี่ยนมาทางขวาสวยครับ แล้วข้ามมาตอนนี้โอ้โหวัดไม่ถึงครับแม่ เจ้าตัวนี้อาจจะไม่ถนัดลูกกลางอากาศแบบนี้อยู่แล้วครับแต่จังหวะเพื่อนโยนมาเนี่ยข้ามหัวกองหลังสองคนมาได้ครับ จังหวะนี้เกือบได้ครับ เปิดยาวมาแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันสำหรับเกมในครึ่งเวลา